รางวัลรางวัลละ
บรรยากาศการมาลุ้นหวยนะครับตอนนี้นะครับใกล้เวลาแล้วฮะตอนนี้เลขท้ายสองตัวเสียแล้วพี่น้อง
สองพันบาทค่ะ
แปดเก้าเด้อ แปดเก้าแปดเก้า อายุในหลวงเข้าแปดเก้าแต่ผมน่ะมักงวดนี้มักหาเก้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
แปดเก้าหาเก้าเก้าหาแปดเก้าเก้าแปด เพราะว่าน้องไส้รถรถต่ำมอไซค์รถมอไซค์ต่ำเสาไฟฟ้าอยู่อุดรหมุกโจทะเบียนหาเก้าน้องอยู่สกลนครครับบิ๊กไบค์ครับชนกระบะทะเบียนมอไซค์ก็หาเก้าทะเบียนกระบะก็หาเก้าอีก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
แต่ว่าเลขอัน
หลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะสำหรับผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนายรัชกฤษพยัคฆ์ผู้อำนวยการส่วนการรักษาความสงบเรียบร้อยสองสำนักการสอบสวนและนิติการค่ะสำหรับผู้ที่ยืนประจำหลักสิบเป็นผู้แทนภาคประชาชนนางสาวสุนิสาสุรัชกิจ
ลอตเตอรี่บ่ได้ซื้อไว้จักใบเลยได้หาเก่า พี่น้องซื้อตัวใดเนาะครับเนาะ หาเก้าเก้าหานี้หาเก้าเฮ้า งวดก่อนกับเจ็ดหาหาเจ็ดพี่น้องครับผมแม่นบ่
นักวิชาการเงินและบัญชีชำนาญการพิเศษกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
แม่นครับแม่นบ่ เออ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
แปดเก้าแปดเก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้า
แปดเก้าแปดเก้า แปดเก้าแปดเก้า
แปดเก้า แปดเก้า
อย่าว่าหาเก้าเด้อเลขอันเด้อ เลขอันอย่าว่าหาเก้าเด้อซื้อเลขบ่หลายเว้ย
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขที่ออก ห้าเก้า
ห้าเก้าโอ้ย
เก้าฟังอีกครั้งนะคะ
แม่งเอ้ยออกอีหลี
รางวัลเลขท้ายสองตัว
ห้าเก้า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 
งวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เฮาซื้อสองห้าเก้า
เลขที่ออก
เฮ้ย
ห้าเก้า
เฮ้ย ห้าเก้า
รางวัลเลขหน้าสามตัว
ไอ้เชื่อเด้อไอ้ซื้อห้าเก้ากับยายพ่นเด้แม่ครับเนี่ยครับ
รางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
thank you
ในลำดับต่อไป
ขอบคุณครับเท่าไหร่สองร้อยห้าสิบบาท
จะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
เอออันนี้
มีหนึ่งรางวัล
อันนี้อันนี้บ่อันซื้อไอ้ซื้อ
เงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
กับเอื่อยกับเอื่อยหักอยู่เยอรมัน
และรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งสองรางวัล
เอออยู่ฮอลแลนด์ แน่นอ่ะ
เงินรางวัลรางวัลละ
ห้าเก้าห้าเก้าขอบคุณครับ
หนึ่งแสนบาทค่ะ
อืมแก้ว ขอบคุณครับขอบคุณ แจ๋วแจ๋วขอบคุณพี่น้องครับอ่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งแล้ววันที่หนึ่ง แล้วที่หนึ่งแปดเก้าเด้อครับแปดเก้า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 
แปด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 
แปดเก้าแปดเก้าแปดเก้า
แปดเก้าแปดเก้าแปดเก้า
โอ้ยไปไปกินลูกชิ้น
เจ้าหน้าที่ได้หมุนอุปกรณ์ออก
พ่อพ่อเรียกนะ
ฮะ
รางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมาย
เรียกนะ
ได้ได้ได้
ขอบใจเด้อ
แต่ว่ารอบนี้ก็ถือว่า เฮ้ยแล้วเลขบนล่ะคือบ่ถามฟังเลขบนก่อนป่ะ ฮะ
ฟังดูบนก่อนครับ
บอกว่ากินลูกศิษย์ก่อนสนิทก็เอา
ไปกินลูกชิ้นก่อนซะ
เออ
อุ้ย
หิวเหรอ
โอ้พี่น้องครับหาเก้าครับผม
ไม่ได้กินอะไรอยู่ไม่ได้กัด
อันนี้อันนี้กับฟันเกี้ยวครับผมพี่น้องครับผม งวดก้อนกับเจ็ดหา เออแล้วก็เจ็ดหาเอาหนึ่งกับหาเก้า
งวดหน้าจะสิว่าจังไหนได้บัดเนี่ย
ครับผม ฮะ
งวดหน้าตัวไหนได้บัดเนี่ย
งวดนากับตัวไหนล่ะต้องทะเบียนก่อนนะ
เบิ่งเบิ่งป้ายทะเบียนรถก็
ต้องทะเบียนก่อนครับพี่น้องครับทะเบียนตัวนี้ก่อนนะ
ได้ละ
พยังงานอย่างไหน บัตร <laughs> โอ้เออพยังงานบัตรอะไรพี่น้องเอ้ยโอ้บัตรหลายปันไหนล่ะ เมื่อหลายปันไหน
สองพันสาม
เอาวันสามถือกี่บอกถามอีกถือว่า
บ่ได้ถือ
ฮะ
บ่ถือ
โอ้ย
ชื่อกินปะพ่อ
ถือกิน
ถือเกียน
อืมนี่คือตัวทำงานพยังงานนะครับมาหกเลยวะ
พ่อ พ่อครับไปเปิ้มเป็นเลขปะ
ฮะ
ไปเปิ้มเป็นเลขเขาปะ
ขอบคุณเรื่องพระเจ้า
ครับผม
ขอบคุณด้วยโอ้งวดหน้าว่าเนี่ย
หกเจ็ดครับผม <laughs> โอ้ย เออ เฮ้ยคือบทหาฟังเลขบนกันปะ เลขบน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 
กินก่อนจะได้ครับจังฟัง
มาลูกศิษย์มาแม่ค้าลูกศิษย์เนี่ยมันก็บอกขายลูกศิษย์ในมือนี่หมอนี่
เออเดี๋ยวต้องมือ
ฮะ คือบอกขายลูกศิษย์ในมือนี่
โอ้ยพ่อพักพักมือ
พักพักพักอยู่ติ
พักหิวหิว
เน่าบ่นี่โอ้ย
เนาะ
มันเอาดอก
อืมเออแฟนคลับมากินกันเร็วพี่น้องเร็ว
มาครับใช่เลย
อืม เมื่อนี้สลองหาเก้า เออ
เก้าห้า
เอา ก็ก็ว่าพี่น้องไม่อยากว่าดังครับยูทึนครับผมยูทึน
อยู่
เบิร์ด
ขึ้นอีกรอบ
เบิร์ดเบิร์ดหมื่นแปดครับผม <laughs> ลอตเตอรี่เนี่ยซื้อไว้แต่แปดเก้าเก้าแปดเก้าอืม ดีดีซื้อหาเก่ามีมีเจ้าทั้งอุดรธานีเพิ่นเพิ่นบ่อัน เออ แก้ว อืม สุดยอดสุดยอดเอาลุยพี่น้องลุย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  ลุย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  ไปยังไงฟังเลขบนหน่อยเด้อ ฟังฟังฟังเลขบนหน่อยเนี่ย จันป่องเจ้าก็บ่เปิดอะไรจันป่อง แซ่บป่ะอาจารย์
แซ่บครับ
อือหือพี่น้องครับผม
อย่าลูกชิ้นผิวเด็กแง่จังหน่อย
ครับผม งวดนี้ งวดนี้ถามว่า งวดก่อนเขาก็ถือได้แต่เขาขาดทุน
ครับ
ที่หกเจ็ดพัน
งวดอยู่
เออแต่งวดนี้ยูทึนเอาถือว่ายูทึนอ่ะโอเคเปิดแม่เลขมันเต็มเลขเลขจักหน้าที่อะไรนี่
ฟังก่อนฟังก่อน
เปิดเข้าไปแม่
การออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ตัวไหนนอกบาท
เพื่อแสดง
อืม
ออกตัวไหนพี่
ให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
โอ้ยแปดเก้าเด้อเก้าแปดเก้าเด้อ ซื้อตั้งว่ายี่สิบกว่าใบว่าได้เก้าแปดเก้า เก้าแปดเก้าเก้าแปดเก้า เก้าแปดเก้า
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
อืม
รางวัลที่หนึ่ง
อย่าปากอย่าปาก
งวดวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช
แปดเก้า
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
แปดเก้า
เลขที่ออก
แปดเก้า
แปดสามเจ็ด
แปดแปดสามเจ็ดแปดเก้า
แปดเก้าสาม
โอ้ย
แปดสามเจ็ด แปดเก้าสามฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เก้าสาม เอาบ่ คือว่าสามเก้าแปดสามแปดเก้า อ้าบ
เลขที่ออก แปดสามเจ็ด แปดเก้าสามโดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลขแปด
โอ้ย ซื้อแปดเก้าไหม เฮ้ย เอายูเทิร์นได้เลขล่างโอเคจบห้าเก้าจบไปยังไงถึงยี่บ่
เสียงพญาห้องพญา
ฮะ คือห้องดังในสั้น เนี่ยก็ เอาบักเรา มาได้แสนเหรอ ฮะ อ่าถือกี่บ่ยังนี่ เนี่ยจังห้องดังในสั้น โอ้ยดีใจเบิดว่ามันเจ้าถือ
พี่ยังห้องโอ้ขึ้นลงมาเถอะโอ้ย เมื่อย
เมื่ออยู่เตี๋ยมากินลูกศิษย์มากินลูกศิษย์มากินลูกศิษย์
อืมเป็น
มาแม่ มาสิพระสลองหาเก้านี่
พ่อพ่อถือไป
เฮ้ ถือกิน ว่าถือกูก็จะกินมื้อนี่ อยู่ทึน
กินได้ป่ะนี่
กินรถบ่ต้องกูดอก
ไอ้ครับพ่อฮะ
กินแล้วก็จ่ายน้ำ
ใจเออ
ก็กินกินกินอาจจะเลี้ยงออกไป
เฮ้ยกินเป็นอย่างเดียวนี่
ไอ้เลี้ยงดอกสักหน่วยหนึ่งไป มึงอยู่สามหน่วยมึงแบ่งคนละหน่วยนั่นไม่มึงอยู่สามอันแบ่งคนละหน่วยกับพี่จันปองเออแบ่งไป
พ่อรีบละ
เออ
รีบละ
ยิ้มนี่ยิ้มเดี๋ยวยิ้มนี่ขี้เกียจเมื่อบักยกบ่เห็นบ่
โอ้
กูว่าอยู่ว่ะ
เมื่อกี้ยังไม่ใช่ไหม
มึงล้างมาเมื่อมึงมาจับน่ะแม่มึงไอ้
หลังเลยนะ
ล้างมาได้ใส ล้างมาได้ใส
เดี๋ยวหัวจีน่ะ
กูจะบอกผู้สาวมึงอยู่ศรีสะเกษมึง
หลังว่าจะเหือนหลัง
เป็นไงเขามีผู้สาวอยู่ศรีสะเกษบ่
ครับผม
เสื้อหยัง
โอ้ยบ้าว่ะ
เออพ่อรอดเสื้อหยัง
ที่บอกไว้
หากเขาจริงต้องกล้าว่ามึงยังมาปิดบังบ่ได้เด้
เออยังอยู่แล้ว
แย่สุกรอดเฉลือนบักแนมนี่กระได
นี่ทุกไป
โอ้ย
เยอะเยอะเยอะบอกบอกไว้บอกไว้
ใจยังไง
เฮ้ยกินแล้วจะจะถิ่มไม่ไปเด้อเอาไม้ไปบังเก่าพอจะคำนวณไม่ละห้าบาท
พอพอพอครับพอครับ
บางบีมันกินได้บ้านเนี่ยเจ็ดไม้จงไม้ไปสามไม้ไรเงินสิบห้าบาทโคตรแม่มไงวะ
น้องมันกินพี่
แม่ค้าขาดทุนสูมือเอาโลด
โอ้มาอยู่นี่ใจอยู่แล้ว
โอ้สองงวดแล้วเป็นยังไงกันนี่ฮะเฮ้ย กระบะเข้าคันนี้เด้ อ้าวนี่เด้ พี่น้องเอ้ยคันนี้ นี่สามนี่พี่น้องครับ สามเก้าห้า
สามตัวเต็มเต็ม
ครับตัวเตรียมครับผม มาขึ้นพอเลยสีสีสี สีขายพอแล้วครับนี่ อาจารย์โจ้ช่องโจ้เลาะม้วนชแนลเพิ่นสิมาเอา อืมเอาไปจะไปแก้ของแก้ไปที่เพิ่นเออ อาบทั้งสองตัวแล้วตัวนี้
แม่นครับ
สามเก้าเก้าห้า ปาด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยู่ตรงห้องแต่ว่า
งวดก้อนก็ซื้อมันบ่ออกบัดสิไปงวดนี้ออกอีหลีถ้าตั้งเปลี่ยนรถสิขายแน่รถเสียออกแน่ออกตั้งเป็น
แม่นครับ
อีกอีหลี
ครับ
จังบักสัง
จำบัก
หมาขี่รถ
คน บริคี
มาเดี๋ยวบอกหมาขี่รถนั่นเดี๋ยวหัวหน้าคนเลย หัวหน้าใหญ่นั่นคนเดียวถือว่าจาน ถือจักบาทถือหยังเรา โอ้
โอ้ยสบายดี
กูป่วย โอ้กูเมื่อยน้ำกูเมื่อยน้ำไปเฮ้า โอเคขอบคุณแฟนคลับแล้วครับผมอ้าวพี่น้องที่ถามมาไอ้เสี่ยงซื้อเลขตัวไหนพี่คนทักมาใน YouTube นะ
ครับ
หันตั้งที่ตอบเลยก็บอกว่าเออเลขในหลวงเลขห้าเก้าเนี่ยแต่ว่ามัน หันบอกไปแล้วมันอันก็อยากบอกพี่น้องนะมันถือมันยันบ่ถือบ่ถือว่ามันถือให้นั่นนะเอาแต่บุญไผมีมันก็แล้วกันเป็นว่ากันไปกับผมอ้าวงวดหน้าก็สิตามมันเก่าหั่นละ
แม่นครับ
อืมหกเจ็ดเจ็ดหก
พอพอครับพอครับ
งวดหน้านี่ หนึ่งหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
จวดจวดฮะ
พอ
มาจากไหน
รับแปดหก
เฮ้ยทะเบียนรถหกเจ็ดบ่น่ะไปเบิ่งดู บอกกันเด้อหกเจ็ดบ่ อ่างวดหน้าหนึ่งหกเจ็ดครับเต็มเต็มครับผมอ่าโอเค ยินดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับผมจ้วด ผู้สาวอยู่สีเกตเลยบ่ครับ ครับผม ครับ <laughs> แก้ว